สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการธรรมะวันนี้ พระอาจารย์ชยสาโรมีคติธรรมที่สำคัญเรื่อง เรียนรู้เรื่องของจิต มานำเสนอแก่ท่านผู้ชมค่ะ สาระสำคัญของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับฟังได้เลยค่ะ
นะลอง วิเคราะห์ ดูว่า หลวงพ่อได้ ได้วิธีการอย่างไรท่านต้องคิดอย่างไร ท่านจึง ได้อุบาย ท่านต้องใช้ความรู้ ในเรื่องธรรมชาติของสัตว์ โดยเฉพาะในเรื่องกิเลส พอเรา ศึกษาเรียนรู้ เรื่องของจิต ทั้งฝ่าย ที่เป็นอกุศลทั้งฝ่ายที่เป็นกุศล รู้เท่าทัน เราจึงวางแผน เพื่อจะได้ ประโยชน์ บางสิ่งบางอย่างได้ อย่างเช่นรู้ว่า คนใดของดีมา ความสุขส่วนหนึ่งก็คือมีสิ่งที่คนอื่นเขาไม่มี ถ้าได้ของสวยงามมาแต่ไม่มีใครรู้เรารู้คนเดียว เราสนุกไม่นาน ถ้าได้ของดีมาอยากจะให้คนอื่นอิจฉา แต่เราก็รู้เท่าทันกิเลสตัวนี้ ว่า ได้ของดีมา ความสุข อยู่ที่การอวด ถ้าอวดไม่ได้ ก็จะทุกข์ เราก็จะมีพฤติกรรมบางอย่างซึ่งอาจจะทำให้ เสียผลประโยชน์ส่วนตัวที่ที่หวังได้แต่ในกรณีนี้ พอลิงตัวนี้เห็นลิงตัวอื่นๆเขาได้เหมือนกัน แต่ไม่เหมือนกันทีเดียวแบบของปลอม ก็เลยทนไม่ได้ก็ต้องไปบอก เพื่อจะรักษาฐานะของตนไว้ว่าเป็นผู้ฉลาดกว่าเพื่อนเก่งกว่าเพื่อนมีของที่ดีกว่าเพื่อน เพราะพระท่านหลวงพ่อท่านมีปัญญา รู้กิเลสคน ท่านสามารถชนะ จิตใจ ของผู้มีกิเลส อาตมาชอบนิทานเรื่องนี้ เพราะเป็นอีกนิทานอีกเรื่องหนึ่งที่ ที่ให้เราเห็นว่า ผู้มีปัญญา ไม่ต้องเสียเปรียบ คนชั่ว อยู่เสมอ คำพูดนี้น่าจะ น่าจะชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่าในปัจจุบัน ก็มีความคิดผิดแฝงอยู่ ในวัฒนธรรม เรายังน่าเป็นห่วงว่า ผู้ที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ต้องยอมทุจริต หรือผู้ทุจริต ฉลาดกว่าผู้สุจริต ผู้สุจริตคือผู้ที่ ไม่ฉลาด เท่าผู้ทุจริต อย่างที่ว่าโอ้คนนั้นก็เป็นคนดีแต่ไม่ค่อยมีปัญญา อย่างนี้เป็นต้น แต่ใน ในความเป็นจริงแล้ว ความดีในทางพุทธศาสนา เราไม่แยกออกจากปัญญา ถือว่าเป็น สองหน้าของสิ่งเดียวกัน ความดีที่ขาดปัญญาไม่ใช่ความดี ในความหมายของพุทธศาสนา